เอาละค่ะ งั้นตอนนี้เรามาถามน้องพิงค์กันบ้างดีกว่าว่าน้องพิงค์คิดว่าดาวคณะคืออะไรคะ
อืม ดาวคณะเหรอคะ ก็สำหรับพิงพิงคิดว่าดาวคณะนี้เออไม่จำเป็นต้องสวยหล่อนะคะ แต่ว่าก็เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะค่ะ มีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมใช่ไหมคะอาจจะมีหน้าตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนที่คนที่ตลกก็สามารถเป็นดาวคณะได้ค่ะ
นั่นแปลว่าทุกคนสามารถเป็นดาวคณะได้นะคะ อ่ะ และตอนนี้เรามาให้ไหนๆก็อยู่น้องพิงค์ทั้งทีแล้ว ให้น้องพิงค์ฝากผลงานของตัวเองแล้วก็เต้นลีดให้ดูดีกว่าดีไหมคะ ได้ไหม
โอเคได้ค่ะ
อ่ะ
ก็ อยากจะขอเชิญชวนทุกคนที่สนใจนะคะ มามาร่วมงานบอลค่ะฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ มาร่วมให้กำลังใจนักบอลกันเยอะนะคะ แล้วก็ร่วมให้กำลังใจทีมงานนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ให้น่าสนใจมากค่ะ อย่าลืมมากันเยอะนะคะ ค่ะ ตัวแทนจามจุรีพร้อมสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามหน้าอุทยาน นี้งามในจามจุรี เขียวขจี แผ่ปกผสมจุฬา ไทยสา งามฟ้าฟ้า สายลมถึงตา สุดลาลมเย็น อย่าลืมมางานบอลกันเยอะๆนะคะ
แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์เพจดาวคณะด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ